สวัสดีครับผมหางดาบนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Tho Rok Rok Channel นะครับผมซึ่งในอนาคตมันจะกลายเป็นหางดาบ Channel <laughs> ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CATIZENS Part 2นะครับผมก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของ demo เหมือนเดิมนะก็หลังจากที่ part ที่แล้วที่ผม กำลังจะก้าวสู่ หมู่บ้านระดับ5ดาวนั่นเองครับก็คือว่าก็มาติดลมนะก็เลยกะจะเล่นต่อนะก็ตอนนี้ก็มีเป็น demo นะครับแล้วก็สามารถ add to wish list ใน Steam ได้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ตอนนี้ goal เราทำ goal ครบหมดแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะทำไม่รู้ว่ามันจะทำได้ถึงไหนอ่ะผมอยากจะให้มันถึง5ดาวนะตอนนี้หมู่บ้านของเรา มีอยู่3ดาวเนาะแล้วเราก็เพิ่งสร้าง ตลาด เสร็จไปนะครับ ทำอะไรได้บ้างอ่ะ upgrade shop ก็ ไม่เอา อัปเกรดใช้เงิน 6 เหรียญนะครับ อัปเกรดไปเลย ผมอยากสร้าง ถนนเพิ่มอ่ะ <laughs> แต่มันเดี๋ยวนะมันสร้างไงนะลืมไปละ เฮ้ยเขาไม่ให้สร้างถนนซ้ำอ่ะ เขาไม่ให้ผมสร้างถนนแล้วอ่ะ อ๋อหินเราไม่พอหินเราไม่พอครับผม เดี๋ยวเราหาคน สักคน นะครับที่อารมณ์ดีๆหน่อยเอาตัวผมเองก็ได้ไปเก็บหินเอ้ยตัวผมเก็บหินไม่ได้นี่หว่า คนนี้เขาทำอะไรอยู่ เก็บหินนะครับ ตอนนี้เงินเราก็ไม่พอ หินเราก็หมดแล้ว ผมอยากสร้างโรงอาบน้ำครับ อยากทำโรงอาบน้ำนะ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมอยากทำโรงอาบน้ำนะ ตอนนี้เราสร้างได้ โดย เหลือแค่ไปเก็บหินกับเพิ่มเงินนะครับ ตอนนี้ไม้เรามีเพียงพอเลยแหละแต่ว่า หินเราหมดนะ เดี๋ยวเราก็ให้ชาวบ้านของพวกเรานะครับไปหาเก็บหินเพิ่มแล้วกัน คิดว่าไม่น่าจะมีหมูป่าอยู่ ใน map แล้วนะครับ เพราะว่าผมให้ ลินดราไปเคลียร์เมื่อ part ที่แล้วเนาะ กำลังคุยอยู่กำลังคิดอยู่นะครับ ตัดสินใจว่าจะซื้อเกมเต็มดีไหมในอนาคต <laughs> เฮ้ยมันสนุกนะ ผมชอบมันเล่นง่ายดี เฮ้ยมีพ่อค้ามาที่ตลาดด้วย เดี๋ยวตัว วิวเทรดนะครับ ไม้หินขนมปัง ไม่มีตังค์ <laughs> ผมไม่มีตังค์ซื้ออะเอาจริง จะอินไปเป็นเพื่อนกับพ่อค้าก่อนก็ได้ คุย แนะนำตัว ทำความรู้จักกันไว้ก่อนนะครับ หิน3เรามีของที่สร้างเพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น บ่อน้ำที่ฐานนะครับ ก็ เงินไม่พอนะครับ เราทำยังไงถึงจะมีเงินนะ เอาของไปขายได้ไหม อยากได้ตังค์เพิ่มทำยังไงดี แล้ว part ที่แล้วเงินมันมาจากไหน เฮ้ย ทอง เฮ้ย อ๋อ มันมาจากหิน โอเค มันมาจากหินครับ นี่ อัน ผมจะสร้างถนนกันเลย นี่ โอเค สวย แล้วเดี๋ยวผมจะสร้าง เดี๋ยวเอาโค่นต้นไม้ต้นนี้ก่อน ตัวผมเองโค่นได้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปเก็บตังค์ โค่นต้นไม้ก่อนนะครับ ต้นไม้ตรงนี้ไม่สวย มันเกะกะ แล้วก็บัง สายตานิดหน่อย เดี๋ยวโค่นต้นไม้เสร็จเราจะ จริงๆบ่อน้ำผมอยากให้ บ่อ หมายถึงโรงอาบน้ำนะ ผมอยากให้อยู่ใกล้ๆกับบ่อไอแอ่งน้ำตรงเนี้ย เพราะว่ามันน่าจะแบบได้บรรยากาศดีนะครับ อยากสร้างบ้านเพิ่มด้วย เพราะว่าตอนนี้ประชากรเรากำลังจะ เต็มนะครับ บ้านของเราจะไม่พออยู่ หาคนเก็บทองที เอาลบอีกละ โกโก้นี่ ดูเป็นคนที่แบบ เอ้ยนี่ไงเห็นไหมมีคนเข้ามา โอ้โหเต็มเลย แสดงว่าหลังๆนี่เราจะต้องเลือกนะครับ ต้องเลือกคนบ้างละ อุ้ย ทำไงดีอะ อยาก อยากได้คนเพิ่มในหมู่บ้านด้วย พอดีเลยนะครับ แล้วก็สร้างถนนเพิ่มอีก นี่ สวยงามครับ ทำบ้านก่อนอย่าเพิ่งไปพักตัวฉัน แสดงว่าหลังๆเราอาจจะต้องเลือกคนนะ แต่ว่าจริงๆอะผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาอยู่นะ ทำให้หมู่บ้านของเรา น่าอยู่ขึ้น แล้วก็มีคนเต็มไปหมด อ๋อ อันนี้ทำให้เห็นข้างในได้นะครับ บ้านหลังใหญ่ดูน่าอยู่กว่าเยอะเลยนะ ตอนนี้หินยังไม่พอ เรายังขาดหินอยู่เยอะ ก็มีชาวบ้านออกไปเก็บหินเก็บ ทองกันอยู่นะครับ สู้ๆนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขาดแคลนทรัพยากรนะครับ เร็วเข้า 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 ทำให้เมืองของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ หินอีกนิดหน่อย หินอีกนิดหน่อย ใกล้ครบละ ใกล้ครบละ เดี๋ยวบ้าน สร้างเสร็จเราก็จะได้เอาคนเข้ามาอยู่เพิ่มนะครับ แล้วก็ ทำให้ เมืองของเราขยาย ประชากร ประชาแมวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ผมอยากจะให้โรงอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะ แถวๆนี้ หรือว่าอยู่แถวๆนี้ก็ได้ แต่มันน่าจะเกะกะครับ ผมว่าเอาไว้ มุมนี้ก็น่าจะดี เดี๋ยวอาจจะให้ตัวผมเองเนี่ยไปเคลียร์ต้นไม้ตรงนู้นก่อน หลังจากที่สร้างบ้านอันนี้เสร็จนะ โอเค เสร็จแล้วเคลียร์ต้นไม้จ้า แล้วเราก็จะสามารถเชิญคนมาเพิ่มได้ นี่ ขาดไปหนึ่งที่ ทำไงดี สร้างบ้านเพิ่มดีไหมนะ นี่สร้างบ้านเพิ่มไปเลยหนึ่งหลัง เราเอาคนเข้ามาในหมู่บ้านเยอะๆก่อนนะ เอาทะเลาะกันทำไมอ่ะ โอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันคุยกันดีๆ กิสโมกับวิลลี่นะครับ กิสโม โอ้ยมีแต่คำว่าบูลลี่อ่ะ คุยดีๆกันดิ เออคุยกันดีๆ เออคุยกันดีๆคุยกันดีๆ ตอนนี้ตัวผมเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วนะครับ หน้าบูดแล้วอะ level up นะครับ สร้างบ้านสร้างนี่สร้างนู่นสร้างนี่ โอเค เดี๋ยวก็ไปเคลียร์ต้นไม้เก็บหินกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ตัวผมเองไปนอนละหน้าบูดเชียว อัพเวลกันนะ สร้างอะไรเพิ่มได้อ่ะ เฮ้ย ที่เก็บไม้นะครับ จะได้ไม่ต้องเดินกลับมาเก็บตรงนี้ ตรงแถวๆนี้นะครับ มันไกล โอเค ไปนอน แล้วเราก็จะได้ชวนคนใหม่เข้ามาในเมืองของเรานะครับ ตอนนี้4ดาว สุดยอดเลย แล้วก็ได้ของตกแต่งเพิ่มนะครับ เป็น อะไรวะ cancel เอ๊ะ มันเลื่อนไม่ได้อะ cancel อะไรอะ Blue Night Stand คืออะไรอะ ไม่เอา ไม่เอา ตอนนี้ตัวผมไปอยู่ไหนแล้วอะ กำลังไปพักผ่อนนะครับ กำลังไปนอนละ โอเค มันจะมีใครที่สามารถ สร้างบ่อน้ำพุร้อนแทนเราได้ไหมนะ อ๋อหินยังไม่พอเดี๋ยวรอ ชาวบ้านไปฟาร์มก่อนนะครับ ปารีสเดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับโอเค อารมณ์ดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ไปนอนมา ตะกี้อารมณ์ไม่ดีเลย เดี๋ยวเราจะสร้างบ่อน้ำร้อนนะครับที่อาบน้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวรอ หาสักคนนะครับ มาทำให้แล้วเดี๋ยวก็ตอนนี้เดี๋ยวเราฟาร์มหินก่อนนะเราฟาร์มหินก่อน หินน่าจะน้อยแล้วอะ ตอนนี้ที่มันช้าเพราะว่าเขาต้องเดินเก็บหินจากตรงนู้นแล้วก็เอามาไว้ใน กล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราสร้าง ที่เก็บ ทรัพยากรไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ สำคัญกว่าเนาะ อ๋อทำไม่ได้ใครทำแทนได้บ้างอะ นอนอยู่นะครับ ปล่อยให้ตัวผมพักผ่อนไปก่อนนะ ทำเลยแล้วกัน <laughs> ทำเลยแล้วกัน เนาะตื่นนอนแล้วก็ไปทำเลย เจ้าเมืองจะได้ไม่ต้องเดินไกล ขนาดนั้นนะครับ เขาก็เดินกันช้าอยู่นะพูดถึงอ่ะ ก็ทรัพยากรของเราก็ยังมีจำกัดและเดี๋ยวเราก็ ทาวเรททำไมมันลดอ่ะ หรือว่ามันเป็น บั๊กอ่ะอันเนี้ย เหมือนหลอดมันลดนะ ปารีส ทำอะไรอยู่กินนะครับ อาหารเรายังพออยู่นะ ไปทำแล้ว เดี๋ยวลองให้ลินดาออกไปสำรวจดูดีกว่าว่ามันมีหมูป่าเพิ่มอีกไหมอ่ะมัน หรือว่าไม่มีแล้วจริงๆอ่ะ เรากำลังขาดแคลนอาหาร ผมว่ามันจะต้องหมดเข้าสักวันอะ ตรงนี้ไม่มีตันเต็มนะครับ ตันแล้วก็เต็ม อ๋อ นี่ไง ไนท์ บลูไนท์สแตน เอาไว้ให้เอาของวางเหรอ เราหรือให้สร้างเหลือเกิน สร้างหน่อยก็ได้ นี่นะครับ ก็บ่อน้ำอธิษฐานนะครับ สัญลักษณ์นี้ไม่หายไปสักทีนะครับ ไม่รู้ว่ามัน ผมหาไม่เจอแล้วอะ ไม่มีหมูแล้ว โอ้โห คนเต็มเลย บ้านไม่พอแล้ว ไม่ได้สร้างโรงอาบน้ำสักทีคลัช ผมจะสร้าง โอ้ยหินไม่พออีกแล้วอะหินหมด เราต้องการหินนะ ไม่ได้ต้องการ ลินด้าทำอะไร ไปเอาอาหารนะครับ เราต้องการหิน ตอนนี้ต้องการหินอย่างมาก โอ้ จะ5ดาวแล้ว จะ5ดาวแล้ว ใกล้ละ ผมว่าบอกโรงอาบน้ำเนี่ยต้อง ช่วยผมได้ โอ้แสดงว่ามันจะต้องมีคนที่ตกปลาได้อะ ตัวละครแบบหลากหลายแบบมาก ตอนนี้หินครบแล้วนะ ผมจะสร้างโรงอาบน้ำแล้ว ผมจะเอาไว้ตรงนี้เลย หันหน้า ผมว่าผมอยากให้ส่วนที่มันเป็น บ่อ หันหน้าเข้าไปที่แอ่งน้ำนะมันจะสวยมาก นี่ แต่ใครจะมาสร้าง มันมีแค่ผมคนเดียวที่สามารถสร้างได้ มันมีแค่ตัวละครของผม ต่อไปสร้างเลย จริงๆผมอยากได้ บ้านด้วย อยากได้บ้านเพิ่ม เริ่มกลายเป็นชุมชนแออัดแล้วอะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะ รับเพิ่ม รับคนเข้ามาเพิ่มได้นะ เดี๋ยวหาใครสักคนว่างๆเก็บ เขาเอาดอกไม้อันนี้ออกไปให้หน่อย เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้นะ ตรงนี้เราจะให้เป็นแบบจัตุรัสกลางเมืองนะครับมีทั้งแคมป์มีทั้งเต็นท์เนาะมีทั้งแคมปิ้งแล้วก็มีทั้งตลาดก็คือจะแล้วก็ล้อมรอบด้วย หมู่บ้านนะ ให้มันเป็นเรียกว่าเป็นจัตุรัสกลางเมืองเป็น center ของเมืองนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยายอันนั้นอันนี้ออกไปตามแต่โอกาสแล้วแต่ว่าอันนี้มันเหมาะที่จะไว้ตรงไหน ตรงนี้ก็จะออกแนวแบบแถบด้านขวานี่ก็จะออกแนวแบบใกล้ชิดธรรมชาติหน่อยนะครับจะไม่เอาหมู่บ้านเข้ามาไว้ตรงนี้นะ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะอาจจะงอกหมู่บ้านออกมาด้านซ้ายแล้วก็ลงไปข้างล่างเท่าที่ พื้นที่มันมีให้นะครับประมาณนี้ ส่วนข้างบนก็ เดี๋ยวดูอีกทีมันไม่มีอาหารเหลือแล้ว <laughs> ช่วยด้วย เฮ้ยมี เนื้ออยู่ตรงนี้ หมูมันไม่สปอนขึ้นมาให้ใหม่เลยอะแย่จังหมู่บ้านเรากำลังจะอดตาย อาจจะเพราะว่ามันเป็น demo แล้วมั้งเพราะมันเป็น demo นะครับมันก็เลย แบบ ทรัพยากรมันค่อนข้างจะจำกัด เดี๋ยวเราจะให้ตัวผมเข้าไปอาบน้ำลองอาบน้ำดูนะเป็นลูกค้าเข้าไปใช้บริการดู นี่ อุ้ยสบายสบาย นั่งเลยนั่งชมนี่ชม เมืองอยู่ไกลๆนะครับทางหลีกหนีจากความเจริญนะครับ บ้านก็ยังไม่มีใครสร้าง ตัวละครของผมหน้าบูดแล้วนะครับหนึ่ง ไม่มีใครแบบสามารถทำบ้านแทนได้เลยหรอ ไม่มีเลยนะครับ ที่ออกไปเก็บเนื้อนี่คือ โอ้ โอเค นั่นไงครับ <laughs> คือเนื้อมันไม่มีแล้วอ่ะ เรากำลังจะอดตาย หินก็ไม่พอนะครับ ที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ สุดยอดเลย ไม่มีอาหารเหลือครับ มันต้องมีตัวละครที่ตกปลาได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่า ใครตกปลาได้บ้าง เอ้ย นี่ไง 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 มีคนตกปลาได้คนหนึ่ง กิสโมนะครับ หรือว่าวิลลี่ วิลลี่ นะครับ วิลลี่ตกปลาได้นะครับ อ๋อ นี่ไง มันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปปลานะครับ ก็คือวิลลี่สามารถตกปลาได้ โอเค เราจะไม่อดตายแล้ว แสดงว่าเราอาจจะต้องแบบหาคนที่แบบมีความสามารถในการตกปลา ซึ่งมันไม่มีเลยตอนนี้ <laughs> อ๋อ ได้อาหารเพิ่มขึ้นมานะครับ แคททาเดลนะครับ ส่งอาหารมาให้ แต่เราก็ต้องหา ต้องอยู่เองให้ได้ด้วยนะ ถ้าจะแบบหวังพึ่งให้เขาส่ง อาหารมาให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่พอกินสักเท่าไหร่ โชคดีที่มีคนที่ตกปลาได้อยู่คนหนึ่ง ซึ่งก็คือบิลลี่นะครับ เดี๋ยวหาคนเอาไปฟาร์มหินหน่อยครับ มีพ่อค้ามาอีกแล้วนะครับ ให้คนออกไปฟาร์มหินหน่อย จะได้เงินแล้วก็ได้หินมาสร้างบ้านเพิ่มด้วย ไปดูซิมีอะไรบ้าง มีเนื้อนะครับ 5 บาท แล้วก็มีนม 5 บาท ยังไม่จำเป็นขนาดนั้น รีตกปลากิสโมนะครับ กิสโมกำลังเก็บปลา นี่ไงปลาที่บิลลี่ตกมาได้นะครับ ฟาร์มเข้าไป ฟาร์มเข้าไป ตอนนี้บ้านก็เสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ส่วนผมก็เข้าไปนอนเลยทันทีนะครับ โอเค เราสามารถรับคนเพิ่มได้นะ Not enough food อาหารไม่พอนะครับ โอ้การที่เราจะชวนคนเข้ามาได้นี่ เราต้องมีอาหารด้วย ไม่พอนะครับ อาหารไม่พอ แสดงว่าการที่เราจะต้องเลือกคนเข้ามาอยู่ในเมืองของเราเนี่ยเราต้องเลือกด้วยว่าเขามี คุณสมบัติพอไหมแบบจะช่วยให้เมืองของเราน่าอยู่ขึ้นได้ยังไงบ้างครับซึ่งแรกๆเราอาจจะแบบ ไม่ได้ซีเรียสว่า เอา ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสามารถอะไรเงี้ยแต่ว่าคือหลังๆเราอาจจะต้องคิดหน่อย ตอนนี้เมืองของเรา5ดาวแล้วนะครับ อาหารไม่พอ อาหารไม่พอนะครับ แสดงว่าแบบถ้าเกิดว่าเป็นเกมตัวเต็มเงี้ยเราอาจจะต้อง แบบเลือกดีๆเลือกดีๆแล้ว ว่าแบบมันจะมี หมูสปอนขึ้นมาไหมตอนนี้คือหมูมันไม่มีแล้วนะครับมันหมด ตรงนี้ก็ไม่น่าจะไปต่อได้แล้ว ก็คือตัว demo อ่ะผมว่ามันจบไปตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วแหละเพียงแต่ว่าผมอยากได้ไอ้โรงอาบน้ำนี้เพิ่มเฉยๆนะครับผมก็เลยมาเล่นใน part นี้เพิ่ม ส่วนตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วผมว่าผมสร้าง เกือบหมดแล้วนะ อันนี้ต้องมีสะพาน Architecture Level 3 นะครับแล้วก็ บันได Architecture Level 4 อันนี้ต้องมี Farmer มั้ง Farmer มั้งครับ ต้องมี Farmer ถึงจะสร้างได้นะครับซึ่งเราไม่มี Farmer ให้เลือกเลยนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็ไม่มี Farmer แล้วคนที่อยู่ในหมู่บ้านเรานี่ดูแล้วก็ไม่มีใครเป็น Farmer สักคนครับ ก็คือถ้าเรามี Farmer ปุ๊บเราก็จะสามารถสร้างอันที่เหลือนี้ได้ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรได้แต่ผมว่าในเกมตัวเต็มน่าจะมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยนะครับ เป็นเกมที่ผมว่าน่าจะเล่นได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวผมขอดูอีกทีว่าจะซื้อ เกมเต็มไหมนะครับอุ้ยมีเนื้ออยู่ตรงนั้น ไปเก็บเร็ว คืออาหารมันลดลงเรื่อยๆนะที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมอยากขยายเพิ่มอะแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราทำไปเรื่อยๆอะ เดี๋ยวทรัพยากร รอบข้างเนี่ยมันก็จะหมดไปแล้วก็ ผมว่ามันก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะมันก็จะแน่นแล้วก็เต็มไปหมดเลยถ้าเราถาง <laughs> ป่าตรงนี้ให้หมดนะ อาจจะไปถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีโอกาสได้ซื้อเกมตัวเต็มอย่างนี้เนาะก็อาจจะเอาจริงเอาจัง กับเรื่องการวางแผนเรื่องทรัพยากรแล้วก็เรื่องการรับคนเข้ามาในหมู่บ้านเพิ่ม แบบจริงจังอีกทีนะครับมันสำคัญกว่าที่ผมคิดเยอะในตอนแรกเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเราเน้นเอาคนเข้ามาเยอะๆก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย โอเค หลังคาออกนะครับ แล้วก็น่าจะมีแบบเข้าไปแบบต่อสู้กับมอนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะผมเดานะนอกจากหมูป่าผมว่ามันน่าจะมีเนื้ออย่างอื่นให้กินได้ด้วยแหละนอกจากเนื้อหมูป่าที่ต้องสู้แล้วก็ตกปลาเนาะ โอเคก็ demo ก็น่าจะหมดประมาณนี้แหละครับน่าจะมีเท่าที่สิ่งที่ทำได้น่าจะประมาณนี้นะผมแค่อยากได้ลงอาบน้ำเฉยๆ ผมแค่อยากได้ลงอาบน้ำนะอยากให้ชาวเมืองได้เข้ามาใช้นั่งอาบน้ำโอเค นี่นะ นี่ก็มองดูเมืองอยู่ไกลๆนะครับมองดูคนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข <laughs> ก็สำหรับ part นี้นะครับเป็น part สุดท้ายแล้วสำหรับCATIZENS Demo นะครับก็ ถ้ายังไงแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาเล่นเกมหรือว่าทำอะไรให้ทุกคนดูกันอีกก็หวังว่าทุกคนจะ สนุกด้วยกันนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าอย่างไรแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเราได้ลงเอาไว้ในช่องด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ